วันนี้มาสรุปเจ้าตัว ดี เจ็ด นะครับ ANTMINER D เจ็ด อาการของเครื่องนี้ บอร์ดช็อตชิปเสียเขียนมาให้บอร์ดช็อตชิปเสีย ตัวนี้ก็ได้ ได้ได้ซ่อมมาแล้วนะครับก็ไม่ผ่าน ก็ยังไม่ผ่าน ทีนี้พอมาเห็นเนี่ย สภาพก็ตามที่เขาแจ้งเลยนะครับว่าอาการก็คือบอร์ดช็อตวัดยังไงบอร์ดช็อต ก่อนหน้านี้ที่มาก็คือเราลอง วัด test กันก่อนนะครับว่าช็อตไม่ช็อตบวกลบ นะครับปึ๊บ ศูนย์จุดศูนย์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  เป็นแบบไหนแบบเป็นแบบนี้เลยครับ ศูนย์จุดศูนย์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  ช็อตไปเลยนะครับอันดับแรกของใบนี้ก็คือ ไฟ สิบสอง โวลต์ไฟ วี ดี ดี in นะครับ สิบสอง โวลต์ ช็อต เต็ม max เลยนะครับแต่กินกระแสนิดเดียวเองนะถึงแม้ว่า วัด อย่างเงี้ย ช็อตนะครับแต่พอเขากินกระแส กินอยู่ประมาณ สอง แอมป์ สอง แอมป์นี้ต้องยัดไฟ ห้า โวลต์นะครับถึงจะ ถึงจะกิน สอง แอมป์ เนื่องด้วยว่าทำไมว่าช็อตเต็ม max แล้วทำไมกินกระแสน้อยจังโดยปกตินะครับถ้าถ้า ห้า โวลต์เนี่ยกินอย่างแน่นอนก็คือ สิบ แอมป์ power supply จ่ายเต็มที่แน่นอนนะครับ แต่ตัวนี้ สาเหตุเพราะว่า เจ้าตัว ตัวที่มันช็อตเนี่ยเป็นตัวนี้ครับเป็นตัวใน วงจรเดี๋ยวผมเปิด วงจรให้ดูก่อน อ่ะตัวนี้นะครับนี่ นี่นี่นี่ ยู สิบเอ็ด นะครับ ยู สิบเอ็ด เขาช็อต อ่า ยู สิบเอ็ด ตัวมันเล็กนะครับมันถึงแม้ว่ามันจะช็อตเต็ม max แต่ว่าด้วยด้วยว่าภาวะตัวมันเล็กมันก็เลยกินกระแสไม่เยอะอ้าวแล้วถามว่าไอ้ ยู สิบเอ็ด เนี่ยอยู่ไหน อ่า เดี๋ยวผมเอาให้ดูนะครับ ตัวนี้วันนี้ไม่มีกล้องขยายนะ อาจจะ ฉุกละหุกหน่อยนะครับเวลาดูก็พยายามสังเกตกันเอานะครับมันอาจจะไม่ชัดนะครับ เพราะว่าไม่ไม่ได้ต่อกล้องขยาย นะครับก็ต้องได้ชี้ ให้กันดูแบบนี้นี่ตัวเล็กๆตัวนี้ครับ เป็นไฟ สิบสอง โวลต์วิ่งเข้าเลยนะครับ วัดแล้วช็อตนะครับตัวนี้ก็คือ ด้านหลังเนี่ยทำมาหมดแล้วนะครับ มันมันแก้ไม่ได้ทำมาหมดแล้วแต่ว่ามันยังแก้ไม่หายนะครับเขาก็เลยว่ามีชุดไฟช็อตแล้วก็ชิปเสียด้วยตัวนี้แก้ไขชุดไฟให้แล้วนะครับ เห็นไหมครับ C พวก R MOSFET นะครับ เฟส ไดโอดด้านหลัง นี่นะครับ ยกมาหมดเลยนะครับ สำหรับผมผมคิดว่าเขาน่าจะหา ตัวเสียนั่นแหละนี่นะครับพวกนี้ยกหมดเลยหาตัวเสียนั่นแหละก็เลยยกหาดูนะครับแต่ว่ามัน มันไม่เจอหรือยังไงไม่รู้นะครับด้านหน้าเองก็ ตัวนี้ก็ แต้มแต้มมาไว้เฉยๆนะครับเป่ามาก็ประมาณนี้ ตัวนี้ผมแก้ให้ไม่ได้นะครับแต่ว่ามี มีมีอะไรพวกนี้ ตัวใหม่ให้อยู่พวก C พวก R มีตัวใหม่อยู่เดียวตัวไหนที่มันไม่สวยก็ เปลี่ยนออกนะครับเอาตัวสวยๆใส่ให้ลูกค้าแทนตัวนี้ก็เก็บงาน ตรงที่มันนูนๆ เรียบร้อยแล้วนะครับก็เหลือเปลี่ยนตัวใหม่ให้แทนตัวนี้ก็ใส่มามันใส่มาไม่ติดนะครับมันก็หลุด นะไม่เราไม่ว่ากันก็คือเบาะใบมันใช้ไม่ได้ อ่า ตัวนี้นะครับสรุป อาอาการ ที่เสียเกิดจาก ไฟ สิบสอง โวลต์ตัว ไอ ซี ที่เห็นเมื่อกี้เป็น ไอ ซี นะครับเป็นเป็น ไอ ซี ปั๊มไฟเป็น ไอ ซี บูตไฟขึ้นนะครับเพื่อที่จะมา ไบอัสให้กับ MOSFET เมื่อไม่มี ไอ ซี ตัวนี้ปั๊มไฟขึ้นนะครับ MOSFET ตัวนี้ ก็ไม่สามารถที่จะ ทำงานได้เขาจะมีเงื่อนไขต่อเข้ามานะครับ MOSFET ตัวไหน MOSFET ตัวนี้ห้าตัวนี้นะครับ เนี่ยไฟก็จะมารอด้านบนนะครับไม่สามารถที่จะข้ามสะพานมาฝั่งนี้ได้ MOSFET ตัวนี้ทำหน้าที่เป็นสะพาน ให้ไฟข้ามนะครับโดย จะรับไฟ ยี่สิบสาม โวลต์นะครับจากเจ้าตัว ไอ ซี เมื่อกี้นะครับเป็น ไอ ซี บูตไฟขึ้นนะ มาทำให้ MOSFET ตัวนี้ทำงานนะครับผมจะพยายามอธิบายให้เป็นศัพท์ง่ายๆไม่เอาศัพท์ช่างนะครับ เราหลายๆคนเจ้าของเครื่องหลายๆท่านนะครับจะได้เข้าใจ เข้าใจง่ายๆนะครับ มาสั่งให้เจ้า MOSFET นี้ทำงานไฟตัวนี้ก็จะข้ามมาอยู่ฝั่งนี้นะครับไฟฝั่งนี้ก็จะวิ่งเข้าหาชิปครบวงจรนะครับ ก็ แบ่งแรงดันไฟแต่ละโดเมนโดเมนโดเมนไปครบวงจรกันไปนะครับเมื่อไอ้เจ้าตัวนี้ไฟมันไม่ออกนะครับมันก็สั่งไปไม่ได้มันเสียด้วยอ่าหลังจากที่เราเปลี่ยนตัวเสีย นะครับเปลี่ยนไปแล้ว มันยังไม่ออกนะครับออกมาแค่สามโวลต์ถ้าออกมาแค่สามโวลต์นะผมก็เลยสันนิษฐานว่าเอ้ยไดโอด ขาดหรือเปล่านะครับไดโอดก็คือตัวนี้นะครับ ดี สิบสาม นี่ขาดหรือเปล่า ไดโอดไม่ขาดนะครับ ปั๊มไฟปกติ แต่ตัวที่มีปัญหาก็คือตัว แอล หนึ่ง นี่ตัวนี้นะครับ ก็คือไม่ทราบว่าเขาอาจจะใส่มาผิดข้างหรือยังไงก็ไม่แน่ใจ ใส่มาคนละด้านกันนะครับ เจ้าตัว แอล หนึ่ง คอยตัวนี้มันก็ไม่สามารถที่จะทำงานได้นะครับ ตัวนี้มันจะปั๊มไฟขึ้นยังไง ก็คือคอยตัวนี้มันจะเหนี่ยวนำนะครับ ให้เกิดมีแรงดันที่เพิ่มขึ้นนะครับ แรงดันที่เพิ่มขึ้น อพอแรงดันเพิ่มขึ้นปุ๊บก็จะใช้ไดโอดตัว ดี สิบสาม เนี่ยตัดมันจะลึกไปหรือเปล่าวะ <laughs> ตัดตัดไฟนะครับให้มันเรียบเนาะตัดไฟให้ให้มันเรียบ เอาอย่างนี้แล้วกัน ก็คือคอยตัวเนี้ยไม่ทำงานนะครับ คอยตัวนี้ไม่ทำงาน ก็เลยไม่สามารถที่จะทำไฟ ยี่สิบสาม โวลต์ออกมาได้ ไอ ซี ทั้งๆที่ ไอ ซี ก็เปลี่ยนไปใหม่แล้วนะครับ เป็น ไอ ซี ตัว D สรุปคอยตัวนี้เสียด้วยนะครับ ไม่สามารถที่จะสร้างไฟ ยี่สิบสาม โวลต์ เป็นเงื่อนไขของวงจรนี้นะ ไม่สามารถที่จะสร้างไฟ ยี่สิบสาม โวลต์ออกมาได้นะครับ ก็ทำการเปลี่ยนคอยใหม่นะครับ ก็ ยี่สิบสาม ออกมาเรียบร้อย หลังจาก ยี่สิบสาม ออกมาตรง ซี หกสิบ อาจจะอยู่ด้านหน้าเนี่ย มันจะมาคู่กันนะครับ ชุดนี้นี่ ซี หกสิบ หรือ อี ซี ก็ได้ วัดชุดนี้ก็ได้นะครับ อี ซี หก ก็ได้นะครับ คู่นี้ โอ้ย เดี๋ยวผมสลับกล้องให้ก่อน อ่า นะครับ เวลาเราวัด อ่า ง่ายๆ มาวัดตรงนี้นะครับ นี่ คู่นี้นะครับ ต้องมีไฟ ยี่สิบสาม โวลต์ออกเลยนะครับ ออกเลยนะ เป็น อ่า เมื่อเราใส่ สิบสอง โวลต์เข้าไปปุ๊บปุ๊บ ไฟชุดแรกที่ต้องออกก็คือ booster นะครับ booster ชุดนี้ booster สิบแปด โวลต์ชุดนี้ต้องออกเลยนะครับ แต่ยังไม่ได้ทำงานนะ แต่เขาออก รอคำสั่งเหมือนกัน ยี่สิบสาม โวลต์นี้ต้องออกเลยเหมือนกันนะครับ แต่ยังไม่ทำงาน ก็รอคำสั่งเหมือนกัน แต่ตัวนี้พอเราใส่ไฟ สิบสอง โวลต์เข้ามาปุ๊บ ผมสังเกตเห็นว่าไฟมันข้ามมาเลย ไฟมันข้ามมาเลยนะครับ แล้วก็ทั้งๆที่เรายังไม่ได้ส่งสัญญาณนะครับ ส่งสัญญาณให้มันทำงานแต่ไฟมันข้ามมาเลย หลังจากนั้นก็คือมาเช็คในส่วนของตัวเก็บคำสั่งก็คือตัวพิคิดตัวนี้ด้วย พิคิดตัวนี้คำสั่ง error นะครับ ปล่อยคำสั่งออกมาเลยนะครับ ทั้งๆที่เรายังไม่ได้สั่ง ปล่อยคำสั่งออกมาเลย ก็ทำให้เวลาเราใส่ไฟ สิบสอง สิบสี่ โวลต์เข้าไปปุ๊บ ข้ามออกมาเลยนะครับ ผิดเงื่อนไข แต่ถามว่าทำงานไหมแต่ถ้าการ์ดดีน่ะ ทำงานนะครับแต่ประเด็นก็คือเวลามันมีปัญหามันจะไม่ตัดการทำงาน คือคำสั่งมัน error ไปแล้วนะครับตัวนี้ก็ได้มา แก้ในส่วนของ PICkit ด้วยนะครับ แก้ส่วนของ PICkit ด้วยตอนนี้ ระบบไฟ ทุกอย่างเงื่อนไขทุกอย่างมาครบเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลืองานชิปอย่างเดียวนะครับที่ที่ต้องแก้เพิ่มเติมตอนนี้ผมยังไม่ได้แกะนะครับตอนนี้มาสรุปเป็นงานซ่อมระบบไฟให้ทุกคนได้ดูนะครับเป็น วิธีการทำงานของพวกเรานะครับ สรุปง่ายๆดังนี้ก็คือถ้าเป็นชุดไฟของพวกนี้นะครับคีบเข้ามาเนี่ย ไฟที่ต้องออกก่อนเลยต้องมีไฟ boost สิบแปด แล้วก็ ยี่สิบสาม ไฟ bias MOSFET นะครับอันนี้ต้องมีเลยแต่ถ้า สิบสอง สิบสี่ โวลต์เข้ามาแล้วไม่มี ก็ไปไล่ไฟพวกนี้ให้มันมีมาก่อนนะครับหลังจากที่ ไล่มาแล้วไฟมีแล้วอันดับต่อไป นะครับตัว ช่อง ไอ โอ เนี่ยก็จะต่อกันกับตัวเครื่อง test เนาะต่อกับเครื่อง test กดปุ๊บนะครับกดเครื่อง test ปุ๊บ ไฟ สิบสี่ โวลต์ตรงนี้ต้องข้าม มามาด้านหลัง MOSFET นะครับอันนี้ก็คือ ทำงานปกติแต่ถ้าไม่เป็นไปตามนี้ก็ให้ไล่ย้อนกลับไปนะครับว่าชุดไหนของเราที่มันเสียนะครับอันนี้ก็ อาจจะสรุป เป็นโมเดลง่ายๆนะครับเนี่ยเป็นโมเดลของรุ่น Bitmain นะครับที่เป็น การ์ดที่เป็นโมเดลลักษณะแบบนี้นะครับชุดไฟก็จะ ชุดไฟ เอส ห้า ก็จะออกแบบนี้เลยนะครับ ไฟที่ออกต่อจาก ไฟ V in เข้าและไฟที่จะออกเลยนะครับก็จะโมเดลก็ เหมือนกันแบบนี้นะครับผมอาจจะวันนี้อาจจะพูดงงๆหน่อยนะครับงานเยอะมาก ลืมซะลืมหน้าลืมหลังนะครับก็ คิดว่าน่าจะ สื่อสารรู้เรื่องนิดนึงนะครับถ้าพี่ๆคนไหนยัง ยัง ยังไม่เข้าใจนะครับลองดูหลายๆรอบนะครับลอง ฟังช้าๆนะครับดูหลายๆรอบพอดีว่า วันนี้เต็มที่มากนะครับก็อยากจะทำคลิปให้กับทุกคนด้วย ก็เลยนำเสนออาจจะพูดผิดพูดถูกพูดหน้าลืมหลังบ้างนะครับต้องขอโทษด้วยนะฮะเดี๋ยวมี งานไหนที่มีเวลาว่างอย่างนี้นะครับก็จะมาพยายามอัปเดตงานของพวกเราให้ทุกคนได้ดูกันนะครับหรือพี่ๆคนไหนอยากจะส่งเครื่องซ่อมก็ทักมาสอบถามได้นะครับ โอเคครับก็มีเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ